Hey, Jill.
Incredible.
The Queen Zenobia. This thing is lucky to be afloat.
Take us around. Let's find a boarding point. It's been ninety-four minutes since Chris and Jessica dropped off the radar.
But the interpolation from their last known coordinates puts them
Right here on this ship.
อ่าก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับรายการ Mephisto ที วี นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Resident Evil Revolution นะครับ โอ้ นะครับ ก็ไม่ได้แคสกันนานเลยทีเดียวนะครับ ไม่ได้ลงคลิป โอ้โห โคตรนานเลยนะครับ ก็ไม่ใช่ว่าเลิกนะครับ นะก็นะเปิดเทอมก็มีเรียนนะครับ มีอะไรนิดหน่อยครับ อันนี้จริงติดเกมอื่นด้วยนั่นแหละนะ นะครับสำหรับเกมนี้ครับก็จะว่าใหม่เห รอก็ก็ใหม่
I might be able to shoot it off.
มั้ง อ้าว อ่ะ อืม อ่า นะครับ เพิ่งจะเล่นครั้งแรกนะ โอ้ นะครับ รู้สึกจะ อื้อหือ มันหลอนกว่าภาคหกนะเนี่ย
It's been abandoned for a while.
นะครับ เราก็มาลองเล่นดูนะครับ เห็นมีคนบอกว่าผีภาคนี้มันไม่เหมือนซอมบี้นะครับ นะ มันจะเป็นตัวอะไรนะครับ เรามาดูกัน เออ ไม่หลอน
No signs of life,
หลอน แบบกดชิป
but I feel like something's here.
เอ้า ไม่ได้กดชิปวิ่งเหรอ เอ้ยเอ้ยเชี่ยเชี่ย เอ้ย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 
I don't think we're alone.
ชิต ตัวอะไรโอ้มุดเข้าไปได้ไงวะ โอ้ยไปต่อไปต่อ คงยังไม่มีให้สู้หรอกมั้งเพิ่งจะเริ่มเองเนาะ โอ้แป๊บแป๊บนึงนะครับใครส่ง มาใครมาฟัดใน Facebook ใครมาฟัดใน Facebook อีกแล้วไม่รู้นะครับ เพื่อนกันเนี่ยครับโอ้โหแหลกนิดหน่อยนะครับ ถ้าให้ผมเดาเนี่ยตอนเล่นธรรมดามันน่าจะไม่แหลก
There's blood coming from the ducts.
แต่ว่าเออ แต่ว่า นะ เปิดแฟบไปด้วยเนี่ยมัน น่าจะแหลกอยู่นะครับ มันก็ดึงเครื่อง ระดับหนึ่ง
No power, which means no elevator for us.
no power นะครับ เออมันไปไม่ได้นะ มันวิ่งยังไงวะ spacebar ก็ไม่ใช่เออเอ้ยของ มีปืนอย่างเดียว ไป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  อืมอืมโอ้ย มันก็เล่นมุกเดิมซ้ำจัง โอ้ยแหลกนิดหน่อยนะ ไม่รู้ว่าตอนดูมันจะแหลกหรือเปล่าตอนเล่นนี่ก็นะมีกระตุกบ้างนะครับ การ์ดจอไม่ได้แบบแหลมเป็ดอะไรขนาดนั้น อืมอืมอืม ตู้น้ำอุ้ย ไอ อืม เอ่อตู้ น้ำ
The power still works here.
อืม ครับส่วนเนื้อเรื่องก็ไม่ค่อยรู้นะครับ ก็เดี๋ยว cast อันนี้จบนะครับเดี๋ยวจะเอ้ยไม่ใช่จบดีเดี๋ยว cast part นี้เสร็จนะเดี๋ยวจะ ไป cast Resident หกให้ดูกันต่อนะครับ ใครที่ติดตามชมก็ขอขอบคุณด้วยนะครับ ส่วนใครที่มา ติดตามชมคลิปนี้นะครับ
Parker, give me a hand here.
ผมก็มี Resident Evil หก นะครับ
Sure, no problem.
คลิปเป็นคลิปแรกนะครับช่วยกลับไปดูกันหน่อยก็ได้นะ อืออย่าแยง อะไรวะคิดซุปเปอร์วีอ่ะไม่ใช่แล้วมั้ง แม่งยังกับคิดซุปเปอร์วี เฮ้ยปืนใหม่
I got something.
โอ้ยมาถึงด่านแล้วได้ปืนใหม่เลยเหรอ สุดยอด
I think it's a gun.
Now what?
Give me a sec.
อืม นะแปลไม่ออกนะครับ เอ่ม ถ้าปืนมันจะอยู่ลึกขนาดนี้นะครับไม่ต้องเอาก็ได้นะ อือหือ ยื้อไม่ต้องใช้ก็ได้มั้ง
So, it's not Chris.
อ๋อนี่มันปืนของคิสคิสเลสฟิลนี่ว่า บาเลต้าติดเลเซอร์เนี่ยเอออะไรวะ เฮ้ยสอยตูดสอยตูด เออไม่ใช่นะครับอย่ามาสิบแปดบวกแถวนี้ เอ่ม เออ โอ้เอิมมันชักจะไม่ใช่นะมันมันไม่ใช่ ไม่ใช่ Resident Evil เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยเลเซอร์ก็ไม่มีอย่าพึ่งดิ มึงอือหืออือหือเอ้ยอะไรวะ reload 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 อือหืออือหืออือหือจะเล่นแล้วจะเล่นแล้วอ้า โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเลือดดูไงวะเฮ้ย อุ้ยพายมึงต่อ โอ้ย อะไรวะ
This explains our missing crew.
ไม่รู้ว่ากราฟิกมันปรับสูง กว่านี้ได้หรือเปล่านะ แต่ว่า
This is not good.
ลำพังการ์ด จอผมก็ปรับได้แค่นี้ครับนะ
Where are you, Chris?
อืม ไม่จิวไม่ค่อยเหมือนกับภาคก่อนๆที่เคยเห็นมาเท่าไหร่เลยเนาะ อ้าว อ๋อ intro ใครแชทมาอีกแล้ว ขอโทษด้วยนะครับ พอดีไม่ได้บอก เอ้ย ลืมออก Facebook นะครับ โทษ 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 มีเสียงรบกวนนิดหน่อยนะครับ คงไม่เป็นไร ไม่ว่ากันหรอกเนาะ อ๋อ เสร็จละ โอ้โห เมื่อกี้ไม่ใช่ present อ๋อ ตอนนี้ก็ชม cutscene กันไปก่อนนะครับ
This sunny and idyllic Mediterranean coast was the site of one of the world's greatest structures. It took a full eleven years to finish constructing the world's first aquapolis, the floating city of Terra Grigia. A sustainable metropolis operating on a massive solar energy matrix and equipped with the latest green technologies. Never before had solar energy been used to supply power to an entire city. But in two thousand four, Veltro, a terrorist group opposing the city's development, launched a bioterrorist attack. They not only released a virus, but also several creatures, known as bioorganic weapons, further complicating the situation. This launched one of the worst tragedies the world has ever seen. The F B C, the world's leading counter-bioterror organization operating under the auspices of the U S, was called in to direct efforts to contain the attack. The B S A A, a counter-bioterror N G O, which operates independently of the interests of any one country, went in as observers to assist the F B C. Realizing the need for immediate and decisive action, Supreme Local Headquarters issued the order to use the city's solar energy matrix on itself. Media outlets around the world began to refer to the incident as the Terra Grigia Panic. Following the incident, the F B C announced it has successfully disbanded the terrorist group called Veltro. It is now two thousand five, and a sense of calm and security is finally returning to the people. But, as you can see, the lost city of Terra Grigia remains inaccessible, a silent and potent symbol of the threat that bioterror poses for people around the world.
Ah, there you two are.
O'Brien, you don't normally join the fray.
Well, my doctor told me I need exercise. I assume you both know that the F B C has cordoned off the entire area. However, in the past few weeks, a number of mysterious carcasses have washed up.
I guess the F B C couldn't cover up a mess this big, huh?
Anyone who knows what happened here is gonna put two and two together.
And that's why I've sent the B S A A in to investigate. Did you pick up your new equipment from Quint?
The, uh, Genesis or something. Is that its name?
You didn't bother to read the manual, did you?
No, uh, I brought it with me, just in case.
I hope you read quickly, 'cause you're gonna need it on your mission.
Yeah, yeah, I'm on it.
อ่า อะ อะไรวะ อืม อ่า นะครับ เราอ่านอย่างรวดเร็วนะครับ อุ้ย นักข่าวเมื่อกี้สวยมากเลยอะนะ มันสวยกว่าจิวอีก
Ah, look at this mess.
เออ
<laughs> Oh, they're rotted to hell.
นี่มัน ก้อนอะไรวะ
Skin so pale.
รู้สึกว่าภาคนี้ นี่มันจะไม่ใช่ซอมบี้จริงๆนะเนี่ย
I've never seen anything like it.
หลังจากที่ดู
Use the Genesis to get a reading on it.
เอ่อ cutscene เมื่อกี้ เนี่ย มันก็นะ มันไม่ ไม่ใช่ซอมบี้แล้วล่ะนะ มันเกินขอบเขตที่จะเป็นซอมบี้แล้ว มันเหมือนเอเลี่ยนหรืออะไรสักอย่างแล้วล่ะ
The Genesis requires a decent sample size to get an accurate reading.
เอ่อ ทำอะไร
Scan the carcasses on the beach and send me your data.
อืม บน เอ่ม ทำอะไรวะ สแกนเหรอ เอ่ม เอ่ม
Have a look at this.
อ๋อ ให้สแกนครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ๋อ ไอ้ข้างบนใช่ไหม
I'm getting something
เอ่ม ของเก็บ
from inside it.
เอ้ย ใช่ แอบ แอบ อ้าว อืม อืม ถ้าเสียงเป็นเปลี่ยนไปก็ขอโทษด้วยนะครับ เจ็บคอครับ แต่ว่าแบบ น้ำซื้อมามันอยากแคสอะมัน เฮ้ย มันอดใจไม่ได้นะครับ อ๋อ กระสุน
Out there.
โอ้ ภาคนี้มันไม่ได้แบบกด
That's where Terra Grigia was.
กดตึ้ง แล้วกระสุนมันเด้งเข้าตัวเหมือนภาคหกเนาะ
Has it been a year already?
มันค่อยๆเก็บ นี่บวกบวกอยู่เก็บ เก็บของนี้ทำไงวะเนี่ย เก็บ เอิ่ม กดตัว C อือหือหือหือนอ สแกน complete เอิ่ม สแกนไม่ได้ เก็บของกันแล้วกัน อืมอืม เฮ้ย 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 เฮ้ย
Careful, you two.
เฮ้ย เฮ้ยตัวอะไรวะ
God only knows what's in the
ลิงทะเล ลิงทะเลหรือเปล่า
here.
โอ้โอ้โอ้
I kinda figured that.
เฮ้ย โดนแดกแล้วโดนแดก
Don't worry, we're on it.
แดก อือหือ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 เฮ้ย ยิงยิงยิงโอ้ทำไมรู้สึกปืนลั่นนี้มันเอ้ย ปืนภาคนี้มันลั่นช้า โอ้ย
After Raccoon City, this must be a cakewalk.
เบอร์เลยเจอผีภาคนี้ก็ไปที
I suppose.
รู้สึกว่าปืนภาคนี้มันแบบ
So why'd you quit the F B C for this outfit?
นะไม่ค่อยเหมือนภาคหกเลยภาคหก มันยิงแบบ
I wanted to be more involved.
แผะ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 ได้เลย
I wanted to fight.
รู้สึกภาคนี้จะบางทีก็เหมือนจริงไปนะ
I see you two are okay.
เหมือนจริงไปมันก็ทำให้เล่นยากเหมือนกันนะเนี่ย
Continue with the investigation, but proceed with extreme caution.
อืม ได้ เอ่ม อีกา กามันจะ เอ้ย มือ เอ่ม อือหือ อีกาอมตะ กดไป อุ้ยเชี่ยตกใจ สัตว์
Ugh,
โอ้ย โทษ โทษโทษหืมหลุด
that smell.
หลุดคำ หยาบเลยโทษโทษ
Must have ruptured from gas.
โทษกรรม
Christ, what a mess.
โอ้โห หลุดเลย หลุดเลย อ่าเพราะว่ามันตกใจอ่ะ เอ่อ grenade เหรอ รู้สึกเมาส์แหลกไปด้วยนะเนี่ย กดตัว G grenade ใคร ติดติดติดเนาะแปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ละ ไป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  โอ้โห แอบ แอบ แอบได้มิดมาก เนาะเก้าสิบสี่แล้ว ก้อนเดียว เฮ้ย อยู่ในนี้ เอฟ บี ไอ ล็อก เอิ่ม ช่างมันเถอะนะ แปลได้แค่นี้นะว่า เอฟ บี ไอ มาล็อกไว้นะ ก้อนเดิมหรือเปล่า เอิ่ม แล้วอีก ก้อนหนึ่งอะ อยู่ไหนวะ ถ้าเสียงคีย์บอร์ดเข้าขอโทษด้วยนะ มัน นะมันปรับไม่ได้นะ คีย์บอร์ดมันจะปรับให้เสียงเบาก็ไม่ได้เลยนะ
We don't have enough data to run a complete analysis.
เออ
Gather some more samples from the carcasses on the beach.
อ๋อ เนี่ยเนี่ยเนี่ย เย้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว complete ได้อะไรอะ ยาเหรอ เออช่างมันเถอะ
I've collected enough samples.
เป็นคนไม่ชอบอ่าน
Good. Get them to me ASAP.
ภาษา อังกฤษนะ จริงๆก็พยายามอ่านนะครับ แต่แปลไม่ไหวนะ อ่านได้แต่แปลไม่ออก ก็อย่าเลย เออแหลกโอ้ โอ้ย
Who the hell don't these things stay dead?
ถ้าแหลกแสดงว่า ผีมาใช่ไหม
More of them?
ต้องไปเปลี่ยนการ์ดจอซะ
Hurry up and neutralize them.
หน่อยแล้วมั้ง อยากจะเปลี่ยนครับแต่ power ไม่ให้นะ ตอนซื้อมาเนี่ย ทุนต่ำนะ ก็ได้ power มาแบบ ห้าร้อยวัตต์เองอะจะเปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยน power ด้วย โอ้โห ก็หลายตังค์อีกแล้วนะ
Finally, some peace and quiet.
รอซื้อคอมใหม่เลยดีกว่านะ โอ เค
All in a day's work for you two, eh?
ทนทนดูกันไปก่อนนะครับ คนทน ดูไม่เจ็บเท่าคนทนเล่นนะ
All right, enough chit-chat. Get that sample data to me.
โอเค ไปคุยกับไอ้จุดสีส้มๆนั่นใช่ไหม ไม่มี อ้าว อ่า cutscene แล้ว
There you are. Nice work.
No doubt about it. These corpses show signs of viral infection.
And I bet it's no coincidence they came through the F B C's blockade.
ก็ สำหรับ part นี้คงจบแค่
Well, we did all we can.
chapter นี้หรอ มั้งนะ
Now, we wait for the results to come back from H Q.
ก็ลองลองเล่นดูครับมันหลอนน่านะต้องใช้วิธี
Huh? It's the emergency line.
ทำใจเอ้ยไม่ใช่ขอเวลาทำใจแป๊บนึง
Yeah,
แหมลิ้นพัน นะพูดผิดๆถูกๆโอ้ยนี่มันโทรศัพท์
it's me. Uh-huh. What? Yes, that's fine. I'll take it from here. We'll have to speed things up.
เอฟเฟกต์ มัน drop ลงหรือเปล่าเนาะหรือว่าเครื่องผมมันกากว่า
Starting now. Uh-huh. Good. Get to it. <sighs>
พยายามโทษว่าเออมันสร้างมากราฟิก
Jill, Parker,
ต่ำกว่าเดิมนะครับอย่าพยายามอย่าโทษเครื่องตัวเอง
you two are still on the case.
What happened?
นะเพราะพอ โทษเครื่องตัวเองเมื่อ
We lost contact with Chris and Jessica.
ไหร่มันอยากได้เครื่องใหม่ทันทีเลย
When? How?
อ๋อ
We're not certain. I've sent their last known coordinates to your terminals.
อืม อือหือ
The signal was lost over the ocean.
โทรศัพท์รุ่นอะไรวะเนี่ย
Thought they were in the mountains chasing Veltro.
อือหือ
But judging from their position, they must be
ภาคหกนี่ คนละเรื่องกันเลยเนี่ย
On a ship. I'll go back to H Q, take charge of the search and rescue. You two will be my eyes out there.
Yes, sir.
Yes sir. อืม แต่ก็อลังการใช้ได้อยู่นะ อืม กราฟิกก็ทำให้เครื่องผมแลกได้อะโอเค ผมก็นับถือว่ามันก็สูงอยู่นะ เครื่องใครที่แรงจริงก็นะ โอ้ ก็จบกันไปนะครับสำหรับ chapter แรก น่า save แล้วนะ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับ chapter นี้นะครับ ก็นะครับ part นี้ก็ขอพอแค่นี้แล้วนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ